ไอ้นุ่นไม่ร้องเลยยืนเฉย ไอ้นี่ฉันปล่อยจังเลย
ลูกตาลหนาวเปล่า
หนาวด้วยพ่อ
ลูกตาล
ไม่ต้องบังน้ำมันเล่น
ลูกตาลอาบน้ำ มาดูลูกเต๋าเนี่ย
เช็ดแห้งยังนี่ ถ้าไม่แห้งก็มันจะเปียกจะโคลนเปื้อนเช็ดแห้งยัง
เมฆดูแลลูกเต๋าอย่างดีเลย
มาเช็ดต่อให้หน่อย
มือฉันเบาจังเลย
เช็ดให้หน่อย นอนแล้ว
อันนี้เมฆเช็ดให้ ลูกตาล นั่นขามันสั่นมันหนาวหรือเปล่า
มันกลัวสิ
ยังมีอยู่เลยน่ะนี่ต้องหลายตัวแน่
เดี๋ยวเป้าดึงให้
นี่เนี่ย
เดี๋ยวเป้าดึงให้
ว่าไงครับ ว่าไงครับ สบายตัวเปล่า สบายตัวเปล่า อาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วสองตัวนี้